อ๋อแล้วก็ไปกินชาบูกันใช่ปะก็คือแบบทุกคนแบบข้ามพาสไปกินของหวานแล้วทุกคนคือแบบพี่ออนแล้วก็พี่นิวก็คือแบบว่าเอออิ่มแล้วขอขอไปของหวานก่อนนะแล้วก็คือแบบไปจัดสรรรังสรรค์แพนเค้กรูปหัวใจมาแหละแต่คือหนูก็แบบไปเลยหนูขอกินต่อนะหนูยังไม่อิ่มแล้วก็คือแบบกินกินกินหนักมากแล้วคือทุกคนรู้ป่าวว่าแบบ <laughs> หนูขออภัยจริงๆแต่ว่าพี่นิวอะคือแบบว่า อุ๊ย <laughs> คือพี่นิวอะแบบไม่ได้ตั้งใจแบบว่าเป็นเจ้าแม่กวนอิมใช่ปะแล้วแบบว่า <coughs> ก็คือไม่ไม่กินเนื้อแต่ว่าแบบรวมหม้อได้อะไรอย่างงี้แล้วหนูก็แบบลวกไปหนูก็บอกว่าอุ๊ยอันเนี้ยหมูคือหนูแยกไม่ออกเพราะว่าแบบ คือเขาใส่ถาดสีดำมาเหมือนกันแล้วหนูแบบมันคือเนื้อหรือมันคือหมูหนูก็ไม่รู้หนูก็แบบใส่ไปเพราะหนูคิดว่ามันคือหมูหนูก็ใส่แบบหม้อฝั่งพี่นิวปุ๊บตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแล้วพี่นิวก็แบบคีบไปกินเรียบร้อยแล้วพี่ออนก็คีบไปกินแล้วพี่ออนก็บอกว่าจ๋านี่มันคือแบบเนื้อออสเตรเลียแล้วแบบจ๋าแบบต้มแบบจนมันแบบ <laughs> ทุกคนเข้าใจแบบเหมือนต้มหมูปะคือแบบต้มจนมันแบบแห้งแข็งแบบอยู่ในหม้ออะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออแล้วคือพี่ออนก็บอกว่าจ๋านี่มันแบบเนื้อออสเตรเลียแล้วแบบเธอทำแบบนี้ได้ยังไง <laughs> รสชาติแบบแข็งกระด้าง แล้วพี่นิวที่กำลังเคี้ยวอยู่ก็คือแบบ ฮะ มันคือเนื้อเหรอ <laughs> แล้วพี่นิวก็คือแบบ ช็อกมากแล้วก็แบบ ตอนแรกก็แบบหนูก็แบบไม่พี่หมูหรือเปล่าแบบสีมันแบบไม่ค่อยแดงนะพี่มันอาจจะเป็นหมูแล้วพี่นิวก็แบบก็ก็แบบยังทำใจแบบทำใจไม่ได้ <laughs> พี่นิวก็ทำใจไม่ได้พี่นิวก็เอออาจจะเป็นหมูแล้วก็เคี้ยวไปเรื่อยๆใช่ปะแล้วพี่นิวก็บอกว่าอุ๊ยแต่ texture อันเนี้ยมันแบบว่าไม่ค่อยเหมือนหมูเลยแถมแบบมีกลิ่นนมนมด้วยนะอืม ใช่เลย <laughs> เนื้อชัวร์ <laughs> หนูก็แบบพี่พี่ออนก็เลยบอกว่านั่นไงมันคือเนื้อใช่ไหมแล้วพี่ออนก็บอกว่าจะทำเสียรสชาติมาก <coughs> ก็ขออภัยท่านเจ้าแม่กวนอิมด้วยนะคะคือแบบว่าไม่ได้ตั้งใจจริงๆค่ะพี่นิวแบบ พยายามแล้วแต่หนูเป็นคนทำเองค่ะหนู ความผิดอยู่ที่หนูเองค่ะลงโทษหนูได้เลยค่ะ <laughs> หมูหมักนมค่ะ <laughs> ชาบูที่กินเป็นน้ำซุปอะไรครับน้ำซุปน้ำน้ำดำค่ะซึกิยากิกับอีกอันนึงเป็นหม่าล่า น้องจ๋าแกงฮีนิวชงชา คนบาปสองพันยี่สิบสอง จริงหนูแบบบาปมากแต่ว่า I'm so sorry ท่านเจ้าแม่กวนอิมท่านเจ้าแม่กวนอิมก็คือแบบ ทัสเอลมองแบบ รีตามองอืม <laughs> นิวบอกว่าหืมอร่อย <laughs> เออแต่ว่าพี่นิวก็บอกว่าเทปไม่เป็นไรเออก็เออนิดหน่อย <laughs> หนูไม่อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะ หนูก็เจ้าแม่กวนอิม <laughs> จริงๆแล้วอะคือแบบคุณยายอะเป็นแบบจีนแท้เลยใช่ไหมเออแล้วก็แบบว่า ก็นับถือเจ้าแม่กวนอิมเหมือนกันแล้วคุณแม่ก็คือเป็นลูกครึ่งคนจีนก็ ก็คิดว่านับถือเจ้าแม่กวนอิมเหมือนกันเพราะว่าแม่ก็ไม่กินเนื้อเลยแต่ว่าป๊าป๊าก็คือกินแล้วหนูซึ่งแบบเป็นลูกหนูก็เลือกที่จะอยู่ข้างป๊าป๊าค่ะ <laughs> หนูก็ คือตอนแรกตอนเด็กๆอ่ะเราก็แบบเชื่อแม่แม่บอกว่าเออนับถือเจ้าแม่กวนอิมก็คือไม่กินเนื้อแบบเวลาเขาให้เนื้อแม่แม่ก็จะแบบไม่กินอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะเราก็แบบ ด้วยความเป็นเด็กเราก็เก็บข้อมูลแล้วเราก็แบบอ๋อถ้าเป็นเนื้อต้องไม่กินปฏิเสธปุ๊บโอเคเราก็ไม่เคยกินเนื้อเลยแล้วจำได้ว่า น่าจะกินครั้งแรกตอนแบบ ไม่สิ ตอนแรกนึกว่าญี่ปุ่นแต่ว่าน่าจะเคยกินที่ไทยแล้วแหละ <laughs> แล้วแบบปรากฏว่ามันก็แบบใช่ไปกินกับเพื่อนแบบว่าตอนนั้นแบบเพื่อนสมัยประถมแบบ reunion กันแล้วก็ ไปกินข้าวนะกินข้าวด้วยกันใช่ไหมแล้วก็แบบไปกินปิ้งย่างกันแล้วเพื่อนก็แบบกินเนื้อแบบอร่อยอร่อยมากคือแบบเห็นหน้าเพื่อนกินแล้วแบบมันต้องชิมมันต้องชิมแหละคือแบบไม่ได้เลยกินแบบอร่อยอร่อยมากแล้วคือแบบเราก็เริ่มโตแล้วใช่ป่ะเราก็เริ่มแบบว่ามีแบบว่าคิดเราคิดที่จะแบบว่า <laughs> นอกกรอบอะไรอย่างงี้เออก็แบบปกติก็แบบก็แบบไม่ได้เข้าใจว่าอะไรคือแบบนับถือเจ้าแม่กวนอิมแบบไม่กินเนื้ออะไรเงี้ยแล้วแบบพอวันนั้นแบบเห็นเพื่อนกินแล้วเราก็แบบไม่กินเพื่อนก็ถามว่าทำไมไม่กินเราก็แบบเออก็แม่ไม่กินเราก็เลยไม่กินเพื่อนก็เลยบอกว่ากินลองชิมดูอะไรเงี้ยเราก็แบบด้วยความที่แบบมันดูน่าอร่อยใช่ปะเราก็เลยแบบกินแล้วเราก็แบบติดใจตั้งแต่วันนั้นแล้วเราก็กินมาจนปัจจุบันนะคะ <laughs> ก็เลยแบบว่า หนูเลือกข้างป๊าป๊านะคะ <laughs> ความทีมป๊าป๊าใช่ค่ะแฮชแท็กทีมป๊าป๊าค่ะ ก็ <laughs> ก็มองหาเจ้าแม่เจ้าแม่ทำสัญลักษณ์มือโอเคนี่นาเราก็เลยกินได้ <laughs> ว่าและทีมป๊าเหรอแม่ร้องไห้ว่าถูกทางแล้วใช่ตั้งแต่วันนั้นหนูก็กินแล้วก็ จากนั้นเลยค่ะ <laughs> นั่นแหละแล้วคือ <laughs> แหมเลือกได้ดี <laughs> ความมืดครอบงำ ก็นั่นแหละแล้วพอวันที่ไปกินชาบูกับพี่ออนพี่นิวก็คือแบบเออแยกไม่ออกหนูอะรู้สึกว่ามันแบบคล้ายๆกันด้วยคือมันก็อร่อยแต่ว่าวันนั้นที่ไปกินอะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีกลิ่นขนาดนั้นอะแบบกลิ่นเนื้ออะปกติมันจะแบบกลิ่นแบบนมนมใช่ไหมแต่คือวันนั้นน่ะหนูไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่หนูก็เพราะว่าแบบซุปมันเป็นแบบซุปดำกับหม่าล่าด้วยแหละมันก็แบบค่อนข้างที่จะกลบกลิ่นไประดับหนึ่งเลยใช่ปะแล้วแบบเราก็กินบ่อยอะมันก็แบบไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่ ก็เลยแบบไม่รู้เหมือนกันหมูหรือเนื้อก็กินกินไปหมดแล้วหนูเป็นแบบว่าพวกที่แบบไม่ได้แบบจุ่มเนื้อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแล้วกินอะไรอย่างเงี้ยหนูแบบเพื่อสุขอนามัย <laughs> หนูก็แช่มันทั้งหมดเลยแล้วก็กินแต่คือหนูอะเข้าใจว่าถาดนั้นนะเป็นหมูจริงๆเพราะมันเหลืออยู่ถาดเดียวแล้วมันเป็นถาดสีดำเหมือนกันหมดหนูก็แบบ หมูมันคือหมูสิมันแบบสีอ่อนอะเออ ปรากฏว่านั่นแหละค่ะเปิดประสบการณ์นะคะพี่ออน <laughs> พี่ออนก็บอกว่าฉันไม่เคยกินเนื้อที่แห้งแห้งผาดขนาดนี้มาก่อนเลย <laughs> บอกว่า เสียรสชาติเอ่อเนื้อออสเตรเลียมากเลยค่ะ <laughs> ไม่เป็นไรนะพี่ออนเปิดประสบการณ์ไงแบบว่าเรากินแบบหมูแบบนุ่มๆมาเยอะแล้วอันนี้ก็เป็นแบบ texture ใหม่ๆได้แบบเคี้ยวว่างอะไรงี้เหนียวนิดนึง <laughs> เราไม่รู้เราไม่เห็นใส่ไม่ต้อง well done <laughs> มันสไลด์มาบางเลยสีอ่อนใช่แล้วแบบถาดมันเป็นสีดำมันยิ่งแบบไม่ค่อยจะออกอะไม่แน่ใจเหมือนกันอะเปิดประสบการณ์พี่นิวด้วยจริงค่ะ <laughs> อะไรอะแช่จาก เอ ไฟ กลายเป็นบัวกระด้าง <laughs> โอ้ยวันหยุดไปหาเนื้อกินแล้วพูดแล้วหนูก็หิวเหมือนกันนะเนี่ยตอนเนี้ยนั่นแหละแล้วก็คือแบบหนูก็ <laughs> แล้วแบบสั่งมาเยอะมากใช่ป่ะแล้วก็แบบนั่งกินแล้วแบบพี่ออนกับพี่นิวก็คือบอกว่าเออไปของหวานก่อนนะนี่ก็แบบบายไปเลยจ้าขอกินต่อแล้วก็แบบนั่งกินอยู่คนเดียวกลับมาก็คือหมดเกลี้ยง แล้วหนูไม่รู้ว่าพี่นิวอาจจะกินต่อหรือเปล่านะคือแบบพอพี่นิวกลับมาใช่ป่ะพี่นิวก็แบบเอาตะเกียบแบบค้นหาเหมือนไม่รู้ว่าค้นหาเนื้อแบบหมายถึงหมูอ่ะในในหม้อหรือเปล่าแต่ว่าเอาตะเกียบตะเกียบเขี่ยในหม้อแล้วหนูก็แบบอุ๊ยพี่นิวจะกินอีกเหรอเออหนูขอโทษแต่ว่า <laughs> หนูกินหมดแล้วนะ เซตเมื่อกี้พี่นิวก็เลยบอกอ้าวเหรออ๋ออ๋อเปล่าเปล่าแค่จะแบบดูเฉยๆว่าเหลือหรือเปล่าถ้าเหลือก็กินถ้าไม่เหลือก็ไม่กินหนูก็แบบเออพี่ถ้าแบบ หิวแบบยังไม่อิ่มสั่งอีกได้เลยมันบุฟเฟ่ต์พี่เอาเลยเอาเลยพี่นิวก็แบบอ๋อไม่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  <laughs> ไม่รู้ว่าเกรงใจหรือเปล่านะ <laughs> <coughs> ก็คือเหมือนเอาพี่นิวมาแกล้งสงสารนิว อ่าแล้วพอกินเสร็จก็เราก็ skip skip ไปแบบว่าเออกินของหวานนะคะ ก็คือเราได้กินรับประทานฝีมือจากเชฟออนและเชฟนิวเลยนะคะทุกคนคือแบบทำแพนเค้กรูปหัวใจมาแบบเซอร์ไพรส์มากที่แบบว่าอุ๊ยมันสุกทั่วทุกทั้งแผ่น <laughs> ก็คือแบบว่าทำมาแผ่นใหญ่แล้วก็หนามากก็แบบอุ๊บมันจะสุกหรือเปล่าข้างในก็ผ่าออกมา โอ้สุก bravo bravo ประทับใจในเชฟทั้งสองท่านมากค่ะ กรรมการให้ผ่านเลย <laughs> แล้วแบบราดช็อกโกแลตกินแล้วก็กินกับไอติมคืออร่อยมาก แล้วก็มีมัชเมลโล่จิ้มช็อกโกแลตคือแบบเด็ด อร่อย โถน้องนิว <laughs> มามีภูมิใจในตัวลูก โอ้ยจ๋าลูก หนูขอโทษนะทุกคน ก็สำหรับแฟนคลับพี่นิวนะคะ ก็หนูขอโทษจริงๆค่ะ ก็ <laughs> หนูผิดเองค่ะ แพนเค้กรูปหัวใจพรุ่งนี้คอนเทนต์จริง รอบจัดนะเรา <coughs> ก็นั่นแหละค่ะ ก็กินเสร็จกินยันแบบร้านปิดอะทุกคน แล้วก็แบบกลับบ้านใช่ไหม คุณแม่ก็มารับอะไรอย่างงี้ แล้วคือแบบจำได้ว่าเดินมาถึงปุ๊บแม่ทักคำแรกว่า โอ้ อยู่ที่หอกินอุดมสมบูรณ์ดีสินะ <laughs> หนูก็แบบว่าใจเย็นแม่ทำไมมันแบบขนาดนั้นเลยเหรอ หนูก็บอกว่า อ๋อ หนูเพิ่งกินบุฟเฟ่ชาบูมา แม่บอกว่า อ๋อ ถึงว่ากางเกงฟิตเชียว <laughs> ตลกมาก